สวัสดีครับ ผมโปรวิวจาก Nine Vision Golf Performance ครับ สำหรับไดรเวอร์นะครับ เราต้องการมุมปะทะของหน้าไม้ที่เป็นมุมเสยเข้าหาลูกนะครับ บางครั้งเพื่อนๆนักกอล์ฟอาจจะมีปัญหาในการที่ว่า ขึ้นไม้ปลายนะครับ แล้วแกนลำตัวเนี่ยล้นออกมาเลยลูกกอล์ฟนะครับทำให้มุมเข้าปะทะเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ ลอดลูกบ้าง หรือว่างัด ปะทะไม่เต็มหน้าไม้นะครับ วันนี้ผมมี drill แบบฝึกมาฝากกันครับ ความรู้สึกในการที่จะเช็คการมุมเข้าปะทะของไดรเวอร์นะครับ ให้ขึ้นไม้ปลาย นะครับ แล้วให้รู้สึกว่ามีกำแพงอยู่ที่ด้านศีรษะหรือแก้มซ้ายของเรานะครับ แล้วเวลาที่เอาเอาไม้ลงมาปะทะลูก ให้รู้สึกว่า แก้มซ้ายเรายังติดอยู่กับกำแพงไว้นะครับ ลองนำแบบฝึกการสร้างความรู้สึกของมุมเข้าปะทะไดรเวอร์ไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ